อะไรนะ
ตกใจ
คนอะไรอ่ะ ที่ไม่รับโทรศัพท์เนี่ยผมอยู่กับช่างภาพเลยนะ
อะไร
ร้อน
พี่ช่วยหน่อย
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ด
ไม่ได้ก่อนอยู่แค่พี่ไม่นอน
ช่างเป็นบทของ
ไม่เป็นอะไรนะ
พี่ตะวันโยธาคะ
ถ้าใจร้อนไม่ฟังเลยเนี่ยก็กลับเลย หรือถ้าพี่จะคุยอ่ะ ก็ไม่ต้องเลิกหรือถ้าไม่งั้นนะ ไม่ต้องเจออีก
แซนต้าน่ารักจังวะ มาก สูงสิบแปดนะ
ขอโทษ พี่แอบสงสัยว่าทำไมทีถึงเจ็บมือ
ขอโทษแทนตะวันจริงๆนะพี่ ถึงจะขอโทษแทนไม่รู้ตรงที่เท่าไหร่วะ
ขวา
ขอโทษจริงๆนะ
มือซ้าย
วัน ไหวไหม
ไม่รู้ว่าพี่
ตาย
พี่พีช
introvert สุดๆน่ารัก take care
ถ้าไม่ไหว
เป็นคนแบบ introvert เลย
พี่พี่เล่าเพื่อนด้วยนะ
พูดแต่คำอบอุ่นจังเลย
อิจฉาเขา
เขาพูดแต่กับคน
ที่มีพี่พี่ชาย
ตอน
โอ้
แล้วทุกวันนี้ด้วยถึงน้องชายที่ไหน
คนแปลกหน้าสุดๆยังพูดแบบนี้เลย
ไม่เป็นไรนะพี่
ก็จริง
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก ไปไปได้แล้วเคลียร์ตัวเองเลย
เจ็บ เจ็บมือนี้อ่ะเลยงงว่าทำไมถึงเจ็บมือ
เรื่องนะ
ชอบลงมากชอบลงที่ผมโตอีก